สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพี่ๆแม่ๆที่กำลังรับชมในตอนนี้นะครับอันมื้อนี้เป็น ปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าวันสงกรานต์นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับเพราะว่าปกติแล้วหัวหน้านกนี่ก็สิไปออกงานคู่มือนะครับ บ่ทันได้ผ่านได้สุยบ้านจักเที่ยครับมื้อนี้ก็ได้ผ่านมาเพราะว่ามื้อแลงนี่เล่นอยู่หนองคายนะครับก็เลยสิมานะครับผม ถือว่าเป็นวันดีนะครับถือว่าเป็น มื้อ ที่ได้อยู่ความหน้าความตากันนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่อันปกติแม่ก็สิไปเฮ็ดครัวแต่ว่าวันนี้ไปพ่อก็บ่ค่อยแข็งแรงก็เลยได้ให้แม่มาเบิ่งนะครับ ก็เลยสิได้มากราบขอพรนะครับผม นี่แหละแก้วแหวนเงินทองแล้วก็ ขันห้านะครับลูกก็แต่งมา กราบพ่อกับแม่ในวัน ปีใหม่ไทย
สมกยัง
สาธุเด้อสิ่งใดที่ ลูกได้ล่วงได้เกินพ่อกับแม่บ่ว่าสิเป็น วาจา ต่อหน้าและลับหลังอันใดที่ลูกได้พ่อแม่เสียใจมื้อนี้ก็มาขอกราบขอขมาลาโทษวันสงกรานต์ หรือว่าวันปีใหม่ไทยก็ขอให้พ่อกับแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขหลายๆเงินไหลนองทองไหลมา หลายๆสิ่งหลายอย่างก็คือลูกเคยบอกล่ะแล้วลูกก็จะดูแลพ่อกับแม่จนว่า บ่มีลมหายใจจนลูกคนนี้สิบ่มีแรงดูแลให้ดีที่สุดนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นล่ะขออย่างเดียวบ่ขออย่างหลายครับ
เอาอวยลูกกันแล้วก็ได้
เอาขาเข้ามาตีนเข้ามาก่อนเนาะ
หาโทแห้งมาไหน โลนหวน ใจแล้ว
เอามือมาก่อนเอาออกแล้ว
ร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ปลอดภัย นะครับในการแสดงไสก็เนี่ยชื่อเสียงโด่งดัง ว่า ประเทศ นะครับว่าเก่าไป
เอาข้างหัว
เอาข้างหัว
ขึ้นได้บ่วุ้น
เอาข้างได้ขึ้นได้
เอาข้างหัวลูกไหม
ทางยังทบแล้ว
เอา
พ่อก็ทกได้ข้างเดียวพี่อุ้มหัวเราะทำไม
ดีไม่แห้งลูกหลานเด้อ
ครับ
พ่อพิการแล้ว
นั่นนะแม่นะ
ขอให้หมอลำเสียงวิหคเฮาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ปีนี้หันตกบ่ดีแม่ก็ให้ดีเด้อให้ตลอดปลอดภัยเดินทางไปไสมาไสก็ได้ มันก็โศกตลาด
ไอ้ยังไม่รู้
ปังปังโลดปี
ก็ต่อไปก็ สิ หามาให้ได้หลายๆกว่าเก่าได้ดูแลพ่อกับแม่ให้สบายที่สุด ครับ ตุ่มมาโฮมมาเด้อบัดนี้เด้อ ตุ่มมาโฮมมาก็สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ได้ยินบ่พ่อ
เออก็สิแข็งแรงส่ำนี้ล่ะ
ขอบคุณที่พี่น้องที่เมตตาการติดตามสนับสนุนโดยดีเสมอมานะครับมื้อนี้ก็ ถือเป็นการอวยพรพ่อกับแม่แล้วก็ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อพ่อแม่พี่น้องทุกคนพร้อมที่หากเมตตาเอ็นดูแล้วก็สนับสนุนนกโดยดีเสมอมาครับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮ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 งในปีใหม่ไทยปีนี้ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ